สวัสดีค่ะ จะมาเฉลยข้อสอบ 6 ข้อนะคะ ข้อแรก จากโจทย์ที่กำหนดให้เนี่ย <coughs> โรน้ำมัน 8.996 สาร A 15.57 แล้วก็ปรอท 132.8 ให้คำนวณหาความต่างของความดันระหว่างถัง A กับ B แล้วก็วิธีทำเราใช้สูตร PA บวกด้วยโรน้ำมันคูณ 2 บวกด้วยโรปรอทคูณ 0.7 <coughs> แล้วก็จะเท่ากับ PB บวกด้วยโรของสาร A นะคะ คูณ 1 แล้วก็จากนั้นก็แทนค่าลงไป คำตอบของข้อนี้ก็จะได้ลบ 15.382 ข้อที่ 2 แท่งวัตถุหนัก 2 กิโลนิวตัน มีพื้นที่หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 200 คูณ 200 มิลลิเมตร เลื่อนลงมาตามพื้นเอียงซึ่งทำมุม 30 องศา กับแนวระดับระหว่างแท่งวัตถุกับพื้นเอียงมีน้ำมัน มีความหนืด 0.008 เคลือบอยู่หนา 0.003 คำนวณหาความเร็วของแท่งวัตถุที่กำลังเลื่อนลงมาตามพื้นเอียง ก็จากสูตรนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เท่ากับ F ส่วนด้วย A แล้วก็เท่ากับมิวส่วนด้วย dy เอ้ย dv ส่วน dy เท่ากับ u ส่วน v แล้วก็ v ส่วนโรนะคะ แล้วก็แทนสูตรลงไปเราจะได้ค่า F เท่ากับ 106.6 ที่จุดสมดุล F เท่ากับ 2,000 ไซน์ 30 จากนั้นก็แทนค่าลงไปย้ายข้างแล้วเราก็จะได้ค่า v เท่ากับ 9.38 เป็นความเร็วของแท่งวัตถุในข้อนี้ค่ะ ข้อที่ 3 คำนวณหาแรงและตำแหน่งศูนย์กลางความดันบนบานประตูสี่เหลี่ยม ซึ่งวางทำมุม 60 องศากับผิวน้ำ วิธีทำก็คือคำนวณหาแรงที่กระทำบนบานประตู HC เท่ากับ 2.5 ส่วนด้วยอันนี้นะคะ แล้วก็ไซน์ 60 เท่ากับ 3.366 แล้วก็ใช้สูตร F เท่ากับ Y คูณด้วย HC แล้วก็คูณ A แทนค่าลงไปก็จะได้ 132.08 หาตำแหน่งศูนย์กลางความดัน หา YP แล้วก็เท่ากับ YC ส่วนด้วย YC บวก IC ส่วนด้วย YC ส่วน A แทนค่าลงไป แล้วก็จะได้ YC เท่ากับ 3.887 แล้วก็มาหา yp แล้วก็จะได้ yp ของข้อนี้คือ 3.97 ข้อที่ 4 <coughs> น้ำไหลเข้าด้วย A อัตรา 0.3 น้ำมันส่วนจำเพาะ 0.8 ไหลเข้าท่อ B อัตรา 0.5 ลูกสูบ D เส้นผ่านศูนย์กลาง 200 มิลลิเมตร เลื่อนไปทางซ้ายด้วยความเร็ว 0.5 ถ้าน้ำและน้ำมันเป็นของไหลที่อัดตัวและสมมติว่าผสมปนกันได้เป็นเนื้อเดียวกันไหลออกทางท่อ C เส้นผ่านศูนย์กลาง 0.3 ให้คำนวณหากอไก่ความหนาแน่นของ C แล้วก็ขอไข่ความเร็วที่ C วิธีทำก็คือใช้สูตร PA คูณด้วย QA แล้วก็บวก PB คูณ QB บวก PD คูณ VD แล้วก็ AD เท่ากับ PC VC แล้วก็ AC แทนสูตรแล้วก็แทนค่าลงไป แล้วก็จะได้ PC VC เท่ากับ 10,125 จากนั้นก็ใช้สูตร QA บวก QB บวก QD เท่ากับ QC แล้วก็จะได้คำตอบของเราจะได้ความเร็วของของไหลที่จุด C ที่เท่ากับ 14.55 เมตรต่อวินาที แล้วก็จากสมการเราก็จะหา PC เท่ากับ 695.18 ค่ะ ข้อ 5 จากรูปถ้า PB ลบ PA เท่ากับ 99 จงคำนวณหาระยะ h แล้วก็ให้ P1 เท่ากับ P2 ก็คือสูตร PA ลบด้วยโรน้ำมันคูณ 0.19 ลบโรน้ำแล้วก็คูณ h เท่ากับ PB ลบประหลอดคูณ 0.49 บวก h แล้วก็แทนค่าลงไป h ของข้อนี้ก็จะได้ 28.5 เมตร ข้อสุดท้ายก็คือจากรูปน้ำไหลจากถังขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลาง 50 มิลลิเมตรด้วยอัตราเท่านี้นะคะ ค่าความสูญเสียพลังงานรวมทั้งสิ้น 12.58 ให้คำนวณหาระยะ Z แล้วก็จะใช้สูตร V เท่ากับ Q ส่วน A แล้วก็จะได้ค่า V เท่ากับ 3.21 จากหลักทรงพลังงาน E 1 เท่ากับ E 2แล้วก็หาระยะ Z ได้คำตอบก็คือ 13.11 เมตรค่ะ